สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้เขาก็อยู่กับ ช่องสาวน้อยวาไรตี้ Channel ตอนนี้เขาก็อยู่กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวน้อยสิพามา กินอีหยังพามากินอีหยัง มื้อนี้เขาจะมากินปลาเผาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ น้ำเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เห็ดน้ำจิ้มมันพันกระปุ่นนะนะพี่น้องพันกระปุ่นของบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็เป็นน้ำจิ้มพันกระปุ่นนะเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยเนาะไปเบิ่งกันเลย เอาพี่น้องอ้ายปลาตัวใหญ่แห้ง ตัวละหกสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะสองตัวก็ร้อย ร้อยสาวนะคะพี่น้อง เนี่ย ร้อยยี่สิบนะคะสองตัว เนี่ยกำลังดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นดังแล้วนี่เผาเลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่คนเอือบปลาพี่น้องอันนี้คือคนเอือบปลา เพิ่นอายกล้องดอกเพิ่นพี่น้องปลานิลตัวใหญ่สองตัวเลยพี่น้องมื้อนี้สิ เฮาสิปิ้งมื้อนี้พี่น้อง ถ้าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอีหยังวะ ปลาเผาใช่ไหม ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาเผานะคะพี่น้องเนี่ยกำลังเออเรากำลังยกขึ้นมาทำการโหยเกลือลงไปอีกค่ะพี่น้อง เออโหยเกลือลงไปเนี่ยพี่น้อง ถามว่าพิมพ์กินอะไรถึงงามแท้ แต่ก่อนพิมพ์ก็กินข้าวโหยเกลือนะคะตอนนี้เรากำลังย่างอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอให้มันสุกนะคะ เป็น ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ งักเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำจิ้มพันกระปุ่นกันเลยเนาะเออเท่าหน่อยกับที่เฮ็ดครั้งแรกเขาบอกว่าให้น้ำฝดแล้วล่ะเอามักเลนลงไปค่ะว่ะ เขาบอกมาเนาะพี่น้องเนาะ เอามักเลนลงไปเดี๋ยวก็เอามะขามเปียกลงไปเนาะพี่น้องเนาะให้มันเปื่อย นี่พี่น้องเขาก็เอามะขามลงไปน้ำเขาว่าเอามะขามลงไปน้ำเริ่มเปื่อยแล้วเขาก็สิเริ่มตำพริกแล้วบัดนี้พี่น้องเออนี่ นี่ปลาหมึกแล้วพี่น้องที่ตำใส่กระปุ่นมานี่ปลาหมึก ตำพริกพี่น้อง ใส่พริกแห้งลงไปนะคะนี่พริกแห้ง พริกแห้งลงไปกินเผ็ดๆเลยค่ะ แล้วก็นี่กระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะเราปอกไว้เสร็จแล้วเราก็ตำเลยค่ะ อ่าพี่น้องตำมักพริกแหลกเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่มักพริกใส่กับกระเทียม เห็ดน้ำจิ้มพันกระปุ่น เฮาก็ใส่อัน บ้านเฮาเขาเอิ้นมักถั่วดินเนาะภาษาไทยเขาเรียกว่า ถั่วลิสงนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าถั่วลิสงภาษาลาวเรียกว่าถั่วดิน ภาษาลาวมากถั่วดินเด้อพี่น้อง มักเลนเฮาก็เปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะมักเลนภาษาไทยมะเขือเทศนะคะ เรียบร้อยแล้ว พริกกับมะเขือดินที่เฮาตำไว้เนาะพี่น้องเนาะก็นำลงไปเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมะพริกกับมะเขือดินเนาะ มะถั่วดินภาษา ที่ตำไว้เนาะพี่น้องก็เอาลงไป เพิ่นว่าลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันเพิ่นว่าฉันดอก เพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าแล้วก็ใส่แป้งนัวหน่อยนึงเพิ่นว่าใส่ผงนัวนิดนึงเขาลงไปแล้วก็ปิดไฟ เบิ่งส่งในมะพริกคือสิเผ็ดเนาะพี่น้องเฮ้ยแดงใจไหว นี่พี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะน้ำปลาลงไปเนาะพี่น้อง นี่ก็เห็ดตามใจแหละพี่น้องเลย แต่สูตรเพิ่นก็สิบ่ได้หลายดอกตามใจตัวเองเนี่ยแหละแล้วเนาะพี่น้องนี่หน้าตาก็ออกมาเป็นสิ แต่ชาวน้อยสิเป็นคนมักกินเผ็ดเนาะพี่น้อง ชาวน้อยก็สิใส่มักเผ็ดหลายเนาะแต่บะคันบ้านเฮาเขาบ่ใส่มักเผ็ดหลายแบบนี้เนาะพี่น้องพอคนบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาเขาบ่ค่อยกินมักเผ็ด เขาบ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ชาวน้อยก็เห็นออกมาหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ซีฟู้ดกับน้ำพันกระปุ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วหน่อยชาวน้อยก็เห็นแล้วแหละชาวน้อยสิลวกปลาหมึกแล้วก็สิตำกระปุ้น นี่เฮาก็สิตำกระปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามะพริกลงไป มะพริกลงไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิเผ็ดใส่หลาย แล้ว แล้วก็ใส่ใส่กระเทียมลงไปเนาะเดี๋ยวพี่น้องเฮาก็สิตำ ตำเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิตำกระปุ้นเนาะพี่น้องอันนี้
อันนี้สาวน้อยตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งสาวน้อยตำข้าวปุ้นกันเลยเนาะ
อืม
หน้าตาสิเป็นจังไดเบิ่งกันเลยเนาะ
คือ
ยืดไว
อ้าว ปลาแดกที่ขาดบ่ได้คือปลาแดกไหมพี่เริ่มพรเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายเนี่ยบ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องมักส่วนตัวคือเก่าอะล่ะนี่ ใส่ลงไปหลายๆเลยใส่หลายแซ่บหลาย โคกนี่สักหน่อยฮะกระท้อยมาใหม่เลยพี่น้องนี่ฮะกระท้อยมานี่นี่พี่น้อง โคกใหญ่ๆตำให้พี่น้องเบิ่งมันจังคักเนาะพี่น้องเนาะตำหลายๆเนาะ
บักนาวลงเนาะพี่น้อง บักนาวลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ใส่หมักเล่นเนาะพี่น้อง
ภาษาไทย
มะเขือเทศ ไหวดิ
ใส่หลาย
แซ่บหลาย
ใส่หน่อย
แซ่บหน่อย
ใส่หยังบาดนี่
ผงชูรส
ภาษาลาว
แป้งนัว
ภาษาไทย
ปลาร้า
ภาษาลาว
ปลาแดก
ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะเป็นไดเนาะซิมเด้อพี่น้อง เห็นพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เอานี่ตักขึ้นมา
อืม เบิ่งซิมก่อนเท่าหน่อยสิซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว เอาเสียเอากระปุ่นลงไปเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ กระปุ่นลงไป ใช้ปลาหมึกให้แล้วยัง ปลานี่ปลาหมึกพี่น้อง เอาเสียเอาปลาหมึกลงไปน้ำเนาะพี่น้อง ปลาหมึก เขาห้องปลาหมึกอย่างวะ
หน่อย
อีเท่เลยได้พี่น้องแล้วเลย
เอาหน่อยก็ได้กินจ้ะ
มาเต็มๆเลยเหรอ เอาห้อยกันเนอะ
อ่าฉันหน่อยสิห้อยมากระถินลงไปเนาะพี่น้องบัดนี้ ห้อยมากระถินลงไปพี่น้อง
วันนี้
เอาแล้วแล้วพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเอาไปกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ กดอืม
อยากกินน้ำได้ใช่
อ่าสบายดีพี่น้องเนาะเฮามากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แก้วน้ำ
ตอนนี้เฮาก็ ตอนนี้ก็อยู่ห้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่คือเก่า
อยู่โต๊ะชาวชาว
อยู่ห้านคือเก่า
อยู่โต๊ะชาว
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มื้อนี้ตำใส่ปลาหมึกน้ำพี่น้องมื้อนี้
อ่ะ
ตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกพี่น้อง
มันหายอะบ่
พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเลย
เจ้าเขาไหวอยู่โต๊ะสาว
อันนี้ปลาค่ะ
เอาใหม่เลย
ปลาเผาค่ะปลาเผานะพี่น้อง
เขาไหวอยู่โต๊ะสาว
ปลาเผาสองจิ้มที่แล้วหน่อยเห็ดบางหันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นน้ำจิ้มพันกระปุ่นเนาะพี่น้อง บ้านชาวหน่อยเขาที่เห็นน้ำจิ้มแบบสีเนาะพี่น้องพันกระปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ทัน
บ้านชาวหน่อยก็ที่เห็ดแบบสีเนาะ ชาวหน่อยเห็ดแล้วบางหันอันนี้ก็ชาวหน่อยก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเผื่อแบบหมูเขาอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่าเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
เอาลืมหมด เอาไปไป
อันนี้ก็สิเป็นอัน กระเจี๊ยบเนาะพี่น้องมากินกับตำกระปุ่น นี่ก็สิเป็นผักพี่น้องเฮ้ยผักกระถาดเบิ่มเบิ่ม นี่ได้ไหมเนี่ย
ต่ออีก
เอาไปหลดเอาปลาไปไป
โอ้
ปึ๊บมาไป เดี๋ยวจะเอาผักลงมาเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ไงเนาะ ได้ไงเนาะนี่
นี่ผัก
นี่
อันนี้คือผักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่
เอาเนื้อไปทางไหนอ่ะ
ผักที่กินกับกระปุ่นเนาะพี่น้องมีผักสลัด มีผักสลัดมีมักแตงเนาะพี่น้องเนาะ
ลงมือเก่งเลย
ผักซี่ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ ผักซี่ลาว มีมักแตงมีผักซี่ลาว
อ๋อ
มีผักเนาะพี่น้องอืม แล้วสิบ่เห็นแนวกินแล้วพี่น้อง
แต่บางสำหรับกลับไปใช้จะเป็นแง่
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะตอนที่เขาใส่ผักแล้วเนาะพี่น้อง มามากินนะสาวหน่อยมา มากินแซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เลิศ ยืดเด้อผู้ใดมือยาวเอาพี่น้องมื้อนี้ก็กินหลายคนคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ที่เขาสองคนเนาะสองคนเลยน้องมื้อนี้ สบายดีเพิ่นเนี่ย สบายดีจ้า
ฝึกอยู่
ผู้หนึ่งสบายดีผู้ให้ผู้หนึ่งว่าวเนาะพี่น้อง
ขม ขมสลัด
สลัดขมขนาดโลละแปดสิบยังขมอยู่
อันนี้เอาอะไรปะ พอชีใส่จังเอามา
เอาอย่าง
ถูกว่า
เปลี่ยนจานสวยมากดีกว่า
หืม
เอาถ้วยขาวเด้อ
บ่ได้อยากให้ตัวแดง
กระเจี๊ยบพี่น้องกระเจี๊ยบกินกับตำกระปุ่น มาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆ เอาเข้าขึ้นคือเอาแล้วพี่น้องมันยากซ่าอะไร เดี๋ยวสิแกะปลาก่อน
ไม่ถึง
โอ้ยพี่น้อง เส้นปลาเป็นตะแซ่บพี่น้อง เนี่ย
อยากบินนะเดี๋ยวให้นั่ง ดูไกลกัน
เอามาแป้งมาดู
หืม
แป้งแป้งแป้งโมแป้ง
อย่างนี้ ตอนนี้ผมการร้องไม่อยู่อะไร
แล้วฉันหน่อยสิลงมือเลยเด้อพี่น้อง ฉันหน่อยสิใส่มือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆแล้วเนาะพี่น้อง
แซ่บมาก
อือหือ
ขอตกขอให้
จุๆ
อืม
ไป ไม่รู้
พี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง
นะ
อืม แซ่บๆเนาะพี่น้องเผ็ดเผ็ด
เอาขยะด้วย อุ้ยแสบมือ อันมือตัวเอง
พี่น้อง ตอนหมึกพี่น้อง
สีลงเห็นเรียก
อืม
ลองเกมก่อน
เออ อ่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บโอ้ยแซ่บแซ่บ
ครับ
เอาบ่มีไผไล่สดบ่มานี่ พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ใจยัง
ใช้หัวยาว
ที่กินหยัง
น้ำจิ้ม
เอากันง่ายตี้
เขาไม่ยัง มันผ่านหมดแล้ว
เผ็ดเด้พี่น้องเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
เผ็ดมันเสีย
มื้อนี้ไม่ใช่แนวเผ็ดเผ็ด นี่พี่น้องมากินน้ำสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ไอ้คำเดียว
เจ็บแขวเด้ แขวก็เจ็บ
ไปเลย ไปนะ บ่บ่บ่ ไปยังไปวันนี้ จับไป ที่นี่แบบ นั่งเถอะ ให้ให้เบิ่งซะหน่อยบ่
ย่ำเลย
ก้มหาแนวกินเนี่ย
เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
ลองไปมีคนเขาเบิ่งแบบคนที่เบิ่งอยู่เป็นแช่เบิ่งย้อนหลัง บางอัน
ตักซีนปลาพี่น้อง ซีนปลานิ่น
อากาศ
นี่น้ำจิ้มพันกระปุ่นพี่น้อง น้ำจิ้ม แซ่บ กระปุ่นอยู่ใช้นอกไปเลย พันกระปุ่นพี่น้อง
ดึงแห้งกด
อืม
จะมาดีซ้ำซ้ำกูว่า
แซ่บๆพี่น้องพันกระปุ่นกับแซ่บพี่น้อง
อยากได้ผักชีอ่ะ
สาวน้อยเฮ็ดเองพี่น้อง จักคนนี่ยัง เก่งเก่งเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง
ถ้ามันบอกว่าล่างเบิด
บ่แม่นว่าวหรอก ขนาดน้ำจิ้มเนี่ยบ่เคยเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกก็ยังแซ่บพี่น้อง
ลืมหอมปอมหลังหอมปอม
คนนี่ยังว่าเก่ง บ่อยากเว้า เก่งเฮ็ดหยังก็แซ่บอันนี้เฮ็ดผู้เดียวหมดเลยนี่ แซ่บๆนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกัน ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม
ไม่ได้
แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม
ไม่สู้หรอ
หน่อยว่าแซ่บหวานหวาน
อันนี้ไม่ได้ใส่
เผ็ดเด้
จำจะจำเนี่ย มันจะมีอยู่จำ
เผ็ด ตามบ้าง
เอาเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวก่อน
พักโลละแปดสิบมาขม เนาะ
ผม คือว่า มันมีอัน นอขมนอบอขมอ่ะเงามัน เมื่อกี้บอขมได้ของใครบ้าง
ให้พ่อผมหนึ่งอันให้ดีกว่า
เรือเป็นน้ำเองครับ
ว่าละ
มันไม่ได้ขมซื่อ
อยากก็ได้
จำกินขมอยู่หรอปะ
ตอนไม่ได้พูดสึกดี
หมักแตงพี่น้อง อืมกรอบกรอบ อืม แซ่บพี่น้องเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
คือหนัง
เจ็บแผล
โอ้ เอาเป็นแบบ
นะครับ
คม
ผมผัก
มันจะมีอารมณ์แบบคมโคตรเลยอะ
กระเจี๊ยบเนาะพี่น้องหนึ่งอ่ะ
ออกจะแบบติดลิ้นนะ
อ๋อ ผมเจอใบเลยมั้ง
จะแนวเผ็ด
เนี่ยนะที่เป็นแม่สัตว์
ๆข้าวเหนียวยัง
อ่ะ
เผ็ด แซ่บ อ๋อ
น้องไม่คุ้ม
ปลานิ่นนะพี่น้องกินข้าวเหนียวกับปลานิ่น กินน้ำจิ้มพันกระปุ่น อืม แซ่บ แซ่บพี่น้อง มันเผ็ด
อันนี้อันนี้อันนี้
มีแต่แนวเผ็ดเผ็ด
เอาตังค์กันเลย
แซ่บคือเก่า ถ้าหน่อยบ่ไหวแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งเจ็บแขวเนาะพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซะหน่อย เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube สาวน้อยวาไรตี้
Channel
Channel นะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย